บ้านยางเป็นหมู่บ้านเล็กๆในตำบลแม่งอน อำเภอฝาง จังหวัด chiangmai คนบ้านยางส่วนใหญ่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนยูนนาน โดยบรรพบุรุษได้อพยพมาจากประเทศจีนมาแล้วกว่า เจ็ดสิบ ปีบ้านยางมีความโดดเด่นทางด้านวัฒนธรรม และมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจเช่น พิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่หนึ่งฝาง เป็นแหล่งเรียนรู้และจัดแสดงโครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าสถานีอนามัยพระราชทาน เป็นสถานีอนามัยแห่งแรกของตำบลแม่งอนศาลเจ้าแม่กวนอิมพระราชทานคนในหมู่บ้านมีการนับถือศาสนาที่หลากหลาย มีทั้งศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม โดยมีทั้งวัด คริสตจักร และมัสยิด อยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้าน นอกจากนี้บ้านยางยังมีอาหารพื้นถิ่นในแบบจีนยูนนาน ให้นักท่องเที่ยวได้มาลิ้มลองรสชาติอาหารหลากหลายเมนูสภากาแฟลุงบัง ชา กาแฟ ปาท่องโก๋ และไข่ลวก เป็นอาหารเช้าร้านดั้งเดิมในชุมชนบ้านยาง บัวลอยยูนนาน บัวลอยปั้นสด สอดไส้ธัญพืช ราดด้วยถั่ว งา ทานคู่กับน้ำขิงร้อนๆบะหมี่เส้นสด เส้นบะหมี่และเกี๊ยวที่ทำเองจากร้านบะหมี่เจ๊หัวบ้านยางโดยทางร้านมีโฮมสเตย์สไตล์ยูนนานให้พักด้วย อยู่ใจกลางของหมู่บ้าน ให้ได้สัมผัสบรรยากาศของชุมชนบ้านยางอย่างใกล้ชิด หม่าล่าบ้านยาง พริกหม่าล่าที่ทำเองสามารถทำได้ทั้งหมัก ปิ้ง และย่างจากแม่หลวงบ้านยาง บะหมี่เส้นบุก บะหมี่เส้นบุกสูตรยูนนานที่ทำสดใหม่ทุกวัน มีหลากหลายรสชาติ และเต็มไปด้วยคุณค่าทางอาหารมากมาย ผักกาดดองยูนนาน เครื่องเคียงของชาวจีนที่มีรสเปรี้ยวหวาน เค็มเผ็ด ทานคู่กับอาหารได้อย่างหลากหลาย ข้าวปุก ข้าวปุกนุ่มๆร้อนๆ ย่างด้วยเตาถ่านมีกลิ่นหอม ราดด้วยน้ำอ้อยและงา เกี๊ยวซาเจ๊ฟาง เกี๊ยวซาร้านแรกในชุมชนบ้านยาง ที่เป็นเกี๊ยวซาสดทอดจิ้มกับซอส ทานคู่กับชาร้อนๆ และสุกี้ยูนนาน สุกี้หม้อไฟสูตรต้นตำรับยูนนาน ร้านแรกในบ้านยาง ทานกันได้หลายคนจากทางร้านเจ๊เหมยสุกี้ยูนนาน ขอเชิญทุกคนมาท่องเที่ยว สัมผัสวัฒนธรรมจีนยูนนาน และอาหารอันหลากหลายได้ที่ บ้านยาง หมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว อำเภอฝาง จังหวัด chiangmai เที่ยวได้ทั้งปี ชมวิถีดินแดนแห่งสามวัฒนธรรม